สวัสดีครับแฟนๆนิตยสารฮวงจุ้ยกับชีวิต หรือแฟนๆเพจของผมนะครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับประวัติผมสักนิดเดียวครับไม่ได้คุยมากหลายท่านคงจะรู้จักกันแล้วครับ ผมเป็นคนจังหวัดตรังนะฮะ แล้วก็เตี่ยผมเป็นคนไหหลำ คนจีนไหหลำ เรียกว่าตันส่วนด้าว เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วตอนเตี่ยผมเสียชีวิต ได้ให้เข็มทิศนี้มาครับ บนเข็มทิศนี้นะครับ ตรงฝาเนี่ยยังมีเป็น รูปถ่ายอยู่ครับ ที่ตอนท่านเสียชีวิตเนี่ยผมจะได้อย่างนี้อย่างเดียวครับอย่างนี้อย่างเดียวคือเข็มทิศ แต่ตอนแม่ผมเสียชีวิตนั้นผมได้ลูกคิดลูกคิดคิดคิดสตังค์นะครับเดี๋ยววันหลังจะมาคุยให้ฟังถามว่า ผมเรียนฮวงจุ้ย กับอาจารย์คนแรกคือเตี่ยผมครับ เรื่องสุสานโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะไปดูอะไรที่ไหนก็เลยติดเข็มทิศตรงนี้เข็มทิศนี้จะมีพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเป็นเข็มทิศเดินเรือครับ เตี่ยผมเป็นไต้กง เป็นไต้กงเรืออยู่ที่สิงคโปร์ ตอนนั้นนะครับแล้วเข็มทิศนี้เขาจะเจาะและแกะสลักเป็นภาษาจีนทั้งหมด เปียโง่เต็งบีคงซิงแกอิ๋วซิงสุกเคียงไหหยิมจื้อกุยทิ่วกึ่งเอียง กะเบาอีกซิงสุงจีคือวงจรทั้งหมดแล้วเข็มทิศข้างในเนี่ย มันเป็นตะของไตกงเรืออันนี้จะไม่ทำปฏิกิริยากับ แม่เหล็ก จะมั่นคงแน่นอน อันเนี้ยเตรียมมาสอนวิธีการดูเทียงปัวให้ผม เทียงปัวคือการดูทางน้ำเข้าน้ำออกของบ้านที่อยู่อาศัย ทางน้ำเข้าน้ำออกนั้นเดินสิบสองวงจรชีวิตเหมือนกันจับยีเสียงแซ นะตรงนี้นะครับอันนี้เป็นหลักวิชาครับ เตียบ่งบอกไว้ว่าหลุมศพอันดับแรกเมื่อมึงไปยืนอยู่แล้วหันข้างหน้าไปตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าเสียงแซหมกยกกวงตัวลิมกัวตีอวงสวยแป่ซี่หมอเจาะถอเอียงนั้นมันอยู่วงไงในวงรอบสิบสอง แปลว่าสิ่งต้นกำเนิดต้องเป็นเสียงแซเจริญรุ่งเรือง ชำระล้างแล้วก็ ไล่ขึ้นมาเนี่ยเสียงแซ ถ้าบ้านเรา หลุมฝังศพใดที่มาของน้ำเริ่มที่เสียงแซหลุมนี้ จะเจริญรุ่งเรืองลูกหลานจะมีความสุขถ้าขึ้นที่หมกยกลูกหลานจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนกันแต่ค่อนข้างเจ้าชู้นั่นคือในหลักวิชานะครับผมก็เลยติดเข็มทิศนี้มาอยู่กับ ตัวผมตลอดเวลาผมก็เลยนำเข็มทิศนี้ มาจัดสร้างเป็นเข็มทิศตัวนี้ นี่นี่อันนี้สำคัญครับ อ่าอันนี้เป็น ชุดที่ทำสีดำอันนี้ผมใส่ทั้งเทียงปัว ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สัว ยี่สิบสี่ภูเขา โป้ยก่วย วงจรของดาวเก้าดวง และตัวเข็มทิศพร้อมกับองศาอันนี้วางไว้ นะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ทุกอย่างที่ชมรมฮวงจุ้ยจัดทำนั้น เรามีที่มาแล้วเรามาวางผัง วางแผนกำหนดเองเพราะว่าทำไมผมทำแค่นี้ นักศึกษาวิชาฮวงจุ้ยในสมัยนี้ใช้แค่นี้จริงๆครับ ไม่ต้องใช้มากครับเพราะสมัยนี้ฮวงจุ้ยสุสานเขาดูไว้เสร็จแล้วครับเราไม่ต้องสิมเล้งเตรียมฮวก ไม่ต้องพระจับเต๋าไม่ต้องวิ่งไปดูกันจนกระทั่งถึงดูตำแหน่งเล้งลงอะไรพวกนี้ไม่ต้องแล้วเขาดูหมดแล้วเพียงแต่เราไปวางไว้แล้วเลือกหลุมยังไงเพราะฉะนั้นในตรงนี้ มันถึงมีหมดแล้ว ผมจึงมาบอกว่าค่อยๆรีวิวสินค้าออกไปทีละนิดทีละอย่าง แต่วันนี้เมื่อออกมาแล้วผมขอพูดตรงนี้นิดหนึ่ง ท่านลองดูตามเข็มทิศตรงนี้ผมครับ สมมุติว่าตรงนี้หลังบ้านท่านเป็นบ้านทิศเหนือ สามร้อยหกสิบนี่คือทิศเหนือเป็นทิศธาตุน้ำนี่คือทิศใต้คือหน้าบ้าน แปลว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคนธาตุน้ำ ถ้าตำแหน่งนี้เป็นธาตุดินเห็นไหมครับเป็นสีเหลืองตำแหน่งนี้มีตึกสูงมีช่องลมแสดงว่าตรงนี้เป็นเหงสัวที่กำลังจะพุ่งเข้ามา ทำร้ายบ้าน ดินจะมาอุดน้ำ เมื่อมีตรงนี้ปัญหาก็จะเกิดขึ้นมากมายดินมาอุดน้ำทำให้บ้านหลังนี้ ไม่พบกับความสำเร็จ เราจะแก้ไขยังไงครับ ดินตรงนี้ก็เหมือนกันถ้ามีตึกสูงอยู่ตรงนี้ครับ พวกดินพวกนี้ดินก็จะไปอุดน้ำบ้านนี้ก็เดือดร้อนหมด เราจะแก้ไขยังไงดินต้องไปเกิดทองทองถึงจะมาเกิดน้ำ หน้าบ้านตรงนี้ แขวนกระดิ่งโลหะ หรือ เหรียญ ห้าจักรพรรดิเป็นตำแหน่งธาตุทองดินไปเกิดทองทองก็มาเกิดน้ำหรือทาสีเงินทาสีทองทำโลหะแวววาวคือแก้ในทั้งหมดเนี่ย มันเป็นระบบของธาตุทั้งนั้น มีอยู่แปดจุด ผมจะสอนให้หมดครับอยู่ในนี้ เราดูก็ตั้งแต่ตรงนี้ข้างในเนี่ยเริ่มจากตรงนี้เห็นเลขไหมครับ เลขนี้ก็คือ ตำแหน่งดาวเหินทั้งหมด เรามีตัวเลขให้เหินเดินหน้าถอยหลัง ออกมาอีกชุดหนึ่งนี่เลขแปดนี่เลขหนึ่งตำแหน่งนี้คือเรียกโป้ยก่วยโป้ยก่วยนี้แสดงถึงความเป็นธาตุของแต่ละทิศ ออกมาอีกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่จุดยี่สิบสี่มังกร อันนี้เช่น ยิ้มจื้อกุยทิ่วกึ่งเอียงกะเบ้าอีกซิงสุงจีเปียโง่เต็งบีคุงซิงแกอิ๋วซิง สุกเคียงไหอยู่เนี่ยวงจรยี่สิบสี่ออกมาอีกนี่คือเทียงปัวจะเห็นสอนไหมครับ แปลว่าสอนเนี่ยทางน้ำออกเรายืนวัดอยู่หน้าบ้าน สอนชี้ทางไหนให้น้ำไหลทางนั้นบ้านจะเจริญรุ่งเรืองออกมาอีกเป็นตัวเลขครับเป็นตัวเลของศาถูกต้อง นี่คือวงจรและเข็มทิศ ที่แสดงถึงความเป็นมงคล นี่คือวันนี้ เรื่องนี้ก็บอกให้ทุกท่านรู้ว่า สิ่งที่เราจัดสร้างนั้นมีเหตุและผล โชคดีขอบคุณครับ